เครื่องปั่นสมูทตี้เครื่องต่อไปของคุณทำไมถึงต้องเป็นระบบสูญญากาศ มาดูรีวิวเปรียบเทียบกันครับ สวัสดีครับ จาก Juicer Club dot co dot th เรามาดูหลักการทำงานของเครื่องปั่นสูญญากาศกันก่อนครับ เขาจะดูดอากาศออกไปก่อน แล้วค่อยปั่นนะครับ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจน ผมจะใช้ขนมมัชเมลโล่นะครับ ใส่ลงมาในโถปั่นครับ สำหรับเครื่องรุ่นนี้จะมีหัวดูดสูญญากาศแยกออกต่างหากจากตัวเครื่องนะครับ ข้อดีก็คือเวลาเสียเนี่ยเราสามารถที่จะส่งซ่อมส่งเคลมไม่ต้องส่งในเครื่องนะครับ ส่งเฉพาะหัวดูดสูญญากาศเท่านั้นครับ เราก็นำหัวดูดสูญญากาศนะครับ วางไว้บนฝาด้านบนครับ แล้วก็กดสวิตช์ให้เครื่องดูดอากาศภายในโถครับ เราจะเห็นว่าขนมมัชเมลโล่เนี่ยจะค่อยๆพองตัวขึ้น เนื่องจากภายในโถปั่นเนี่ยจะเริ่มเป็นสูญญากาศครับ ผมจะปล่อยให้อากาศเข้าไปครับ สังเกตขนมมัชเมลโล่ให้ดีๆนะครับ เมื่อเราปล่อยอากาศเข้าไปขนมมัชเมลโล่เขาจะกลับคืนสู่สภาพเดิมครับ หลักการง่ายๆก็คือเขาจะดูดอากาศภายในโถปั่นเอาไปก่อน แล้วค่อยทำการปั่นดีกว่าเครื่องปั่นในระบบธรรมดาอย่างไร เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูครับ มาดูสเปคของเครื่องกันสักนิดนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องปั่นธรรมดาและระบบสูญญากาศ สเปคเขาก็คือมอเตอร์กำลัง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ หมุนด้วยความเร็ว สองหมื่นแปดพัน รอบต่อนาที ราคาก็อยู่ที่ประมาณหลักพันกลางๆครับเครื่องนี้เป็นเครื่องระบบธรรมดาไม่มีระบบสูญญากาศนะครับ หลายๆท่านคงคุ้นเคยกับยี่ห้อนี้เป็นอย่างดี สเปคของเขาก็คือมอเตอร์ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ หมุนด้วยความเร็วรอบ สองหมื่นสี่พัน รอบต่อนาที ราคาก็อยู่ที่ สองหมื่น ปลายๆครับ เครื่องนี้รอบสูงกว่าถึง สี่พัน รอบด้วยกัน โดยปกติแล้วรอบสูงกว่าจะต้องมีฟองมากกว่า วันนี้ผมเตรียมผักผลไม้ สาม อย่างมาเปรียบเทียบให้ดูครับ วัตถุดิบที่ผมเตรียมมาในครั้งนี้ก็จะมีมะเขือเทศ ผักใบเขียว และแอปเปิลเขียวครับ วัตถุดิบแต่ละชนิดทั้งสองเครื่องมีน้ำหนักที่เท่ากัน ใส่น้ำในปริมาณที่เท่ากันครับ ผมจะปั่นด้วยระยะเวลา หนึ่ง นาทีทั้งสองเครื่อง โดยใช้กำลังมอเตอร์และรอบสูงสุดของแต่ละเครื่องครับ เครื่องนี้จะใช้หัวดูดสูญญากาศ ทำให้ในโถปั่นเป็นสูญญากาศครับ ในโถปั่นของเครื่องปั่นสุญญากาศนะครับ ในโถปั่นของเครื่องปั่นระบบธรรมดาครับ ผักใบเขียวครับ ภายในโถปั่นของเครื่องระบบสูญญากาศนะครับ ภายในโถปั่นของเครื่องระบบ ธรรมดาครับ ภายในโถปั่นเครื่องปั่นสุญญากาศครับ ภายในโถปั่นเครื่องปั่นธรรมดาครับ อันนี้เป็นมะเขือเทศนะครับ เป็นเครื่องปั่น ระบบสูญญากาศจะเห็นว่า แทบไม่แยกชั้นเลยนะครับ ส่วนเครื่องปั่นธรรมดาเนี่ยครับ แยกชั้น แล้วภายในเนื้อของมะเขือเทศเนี่ยครับ ก็จะมีฟองอากาศแทรกอยู่ แต่อันนี้จะมีฟองอากาศแทรกอยู่เหมือนกัน แต่น้อยมากนะครับ อันนี้คือสาเหตุที่ว่าบางท่านเนี่ยทาน น้ำปั่นสมูทตี้น้ำผักผลไม้นะครับแล้วเกิดอาการท้องอืดรับประทานฟองเข้าไปด้วยครับ ด้านบนชัดเจนนะครับ อันนี้ฟองแทบไม่มีเลยครับ แต่นี้ฟองจะค่อนข้างเยอะครับ ผักใบเขียวก็เช่นกันนะครับ คล้ายๆกับมะเขือเทศเลย เครื่องปั่นสุญญากาศเนี่ยฟองน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัด แล้วการแทรกตัวของ ฟองอากาศที่อยู่ในเนื้อผักเนี่ย จะน้อยกว่านะครับ เคยมีการศึกษานะครับเขาเปรียบเทียบระหว่างเครื่องปั่นธรรมดากับเครื่องปั่นสุญญากาศ ในส่วนของวิตามิน เอ นะฮะ ปั่นในระบบสุญญากาศเนี่ยคุณค่าของวิตามิน เอ มีมากกว่าปั่นในระบบธรรมดาถึง สองร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ด้านบนก็เช่นกันนะ ปั่นสุญญากาศฟองจะน้อยกว่า แอปเปิลเขียว ก็คล้ายๆกับมะเขือเทศแล้วก็ผักใบเขียวนะครับ แต่แอปเปิลเขียวจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ด้านบนเนี่ยจะเห็นว่ามีฟองอากาศ แล้วจะมีฟองอากาศแทรกอยู่ด้านล่างนี่จะเริ่มแยกชั้นนะครับ ในการศึกษาของประเทศเกาหลีเหมือนกันนะครับ เขาเปรียบเทียบระหว่างปั่นสูญญากาศกับปั่นธรรมดา พบว่าวิตามินซีเนี่ยครับปั่นในระบบสูญญากาศมีมากกว่าปั่นในระบบธรรมดาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกจากนี้จากการศึกษาพบว่าการปั่นในระบบสูญญากาศสารโพลีฟีนอลราชินีแห่งสารป้องกันความชราในพืชผักผลไม้มีมากกว่าการปั่นในระบบธรรมดาถึง สองร้อยหกเปอร์เซ็นต์ หรือ สอง เท่าครับ เท่ากับว่าดื่มน้ำปั่นจากเครื่องปั่นสุญญากาศ หนึ่ง แก้ว แต่ถ้าเป็นเครื่องปั่นธรรมดาต้องดื่มถึง สอง แก้วด้วยกัน บาทต่อบาท เครื่องปั่นสุญญากาศให้คุณค่าที่มากกว่า ยกตัวอย่างเช่น เราจ่ายเงินซื้อพืชผักผลไม้เดือนละ หนึ่งพัน บาท หนึ่ง ปีเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แต่ถ้าเป็นเครื่องปั่นธรรมดาเราต้องจ่ายถึง สองหมื่นสี่พัน บาทต่อปี ถึงจะได้คุณค่าในปริมาณที่ใกล้เคียงกัน สรุปได้ว่า คุณค่าที่หายไปเท่ากับเงินที่หายไป ด้วยเหตุนี้ผมถึงแนะนำว่าเครื่องปั่นสมูทตี้ต้องเป็นระบบสูญญากาศ สำหรับเครื่องที่ผมใช้ทดสอบเป็นเครื่องยี่ห้อ Healthtech รุ่น โอ เค หนึ่ แปดศูนย์หนึ่ง มีระบบสูญญากาศแบบแยกส่วน ดูแลรักษาง่าย เพราะถ้าหัวดูดสูญญากาศเสีย เราก็ไม่ต้องส่งเครื่องซ่อมไปทั้งเครื่อง หรือถ้าซื้อใหม่ทั้งหัวดูดสูญญากาศ ราคาหลักร้อยไม่ถึงพันครับ มอเตอร์เทคโนโลยีใหม่ แรงเงียบ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ สองหมื่นแปดพัน รอบต่อนาที ความดังไม่เกิน เจ็ดสิบแปด เดซิเบล วัสดุโถปั่น ไททัน บี พี เอ ฟรี ปลอดสารก่อมะเร็ง ใบมีดมีถึง แปด แฉก สเตนเลสสตีล เกรด สามศูนย์สี่ ถอดล้างทำความสะอาดได้ มีทั้งหมด หก โปรแกรมด้วยกัน เพียงพอกับการใช้งาน ใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อน ขวดน้ำพกพา วัสดุไททัน บี พี เอ ฟรี ปลอดสารก่อมะเร็ง สามารถใส่ใบมีดปั่นได้ และทำเป็นขวดเก็บน้ำผักผลไม้ระบบสูญญากาศได้ด้วย และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ เรามีบริการครบจบในที่เดียว ขายซ่อมเคลมและอะไหล่ต้อง Juicer Club ครับ อย่าลืมนะครับ การดื่มน้ำปั่นด้วยระบบสูญญากาศทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ